หมูส้มกินส้มตำอยากกินเลย ตำเองมันก็เบื่อหมู เบื่อป่ะ
พอพูดถึงเบื่อเราไม่ได้เอาหมูลงมาแช่เลย
อืมบางทีอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แช่น้ำไปแช่น้ำมาเร็ว แช่น้
ปิ้งขาดของ
ป๋า คูเลยว่า
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ทำได้ไงอ่ะ
mobizen มันคือ mobizen
เหรอป่าทำ
ำตำส้มตำป่ะล่ะหมูพวกเนี้ย มันมีปูป่ะ
นี่ปูอ่ะ
เออปลาร้ามีแล้วก็ซื้อปูอย่างเดียว
มีข้าวคั่วไม่มีข้าวคั่วเดี๋ยวข้าวคั่ว
เฮ้ยข้าวคั่วคั่วเองไม่ต้องไปไม่เอาเหม็นแล้วสกปรกด้วย
เออมันต้องคั่วสดสด
เพราะเขาใช้เนี่ยข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
หอมมะลิธรรมดานี่แหละแล้วก็คั่วเลย
จอกัน
พอไฟอ่อนไปเรื่อยๆแล้วเห็นนะแม่ทำแล้วก็ถึงตำแค่นี้เสร็จแล้ว
ตอนนี้มันสิ้นสุดเลยดีกว่า
เออ
บ๊ายบายผม
มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่ามันก็มีแค่
บ๊ายบายจอ
ก็หอมแดงมีปะล่ะ
ไม่มี
เออก็ต้องใส่หอมแดงไม่ใส่ได้ไง
แล้วก็ ผักชีฝรั่งอ่ะ
ซื้อมาหมดแล้วนั้นอ่ะ
เออแล้วก็ซื้อหอมแดงซะหน่อย
เอา
บ๊ายบาย
หมดแรงกำลัง มีปลาร้าด้วยเนี่ย ปลาร้าอันนี้ใช้ได้นะรู้สึกมันเข้มข้นดีนะกลิ่นหอมอะ
ปลากระดีซื้อปลากระดีมา
โอ้ยเดี๋ยว นี่มัน Google AdSense ดีว่าเดี๋ยวขอเข้ามาดู อันนี้คือสัตว์จมูกพวกจมูกใหญ่เนี่ย แล้วก็ตาโต อันนี้ก็ ใครก็ไม่รู้ว่ะ
อืม หมูแล้ว
อันนี้ก็ตลกเหมือนกัน
วิดีโอที่บัดดี้มันลง YouTube มาเห็นยังอ่ะ
ไหนอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไอ้ที่มันอธิบาย เกมที่มันใส่กำไลอ่ะเอาไปให้หมอแก้วตาดูเลย
คือเขาเป็นทอม อะไรอะ
อืม
ให้โชว์ว่าบัดดี้เก่งไง
อะไรอะ
ก็วิดีโอที่บัดดี้อธิบายอ่ะ
เยี่ยป๋า
ลง YouTube อ่ะ
ดู เขียนเองอันนี้หน้าที่ใส่ไปดีอันนี้เริ่มหนักแล้วอันนี้หน้า
อืม
แต่งเอง ตอนนี้ผมก็จะเบลอภาพไว้หน่อย เดี๋ยว ทำสีดำๆเป็นหนึ่งห้ามดู นี่อันนี้
มันไม่เห็นอะไรมันเป็นพิซซ่าบังอยู่
เฮ้ย ป๋าเดี๋ยวอาย
พิซซ่ามันบังอยู่
อะไรวะ เนี่ยอันนี้คือพิกเซล นี่และนี่คือมนุษย์หน้าดำ คนนี้หน้าดำเลยที่อี อันนี้เป็นพวกฮิลคอมเรซิ่งนะ ถ้าอย่างเราทำไม่ได้จริงหรอก เฮ้ย นี่เราเล่นเหรอ ใช่นี่ว่า <laughs> ยัฟเอลโบนด้วย เฮ้ยนี่มัน เกมอาคาร์ ไม่ออนที่ผลอันไว้ ป่าจะเพิ่งหลับ อันนี้เที่ยวบึงวรเพชร เดี๋ยวนี้ก็จะมีโควิด-19 แล้วนะเนี่ย เกิดเพราะอะไร คนจีนเนี่ยมากิน อ๋อ โดนทเวศ อันนี้ตัวนี้ไม่ชื่อว่าช้าเปิดกระช้าเปิดนะ อันนี้คือก็โรงเรียนที่ผมชอบถ่ายมา แต่ว่าอันนี้ชื่ออันนี้ก็ ช้าเปิดเหมือนกัน แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเอ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะสวัสดี